Step 3 หมั่นแจกลูกสะกดคำด้วยนวัตกรรม 4 สเต็ป อ่านเขียนได้ด้วย Unplugged Coding จัดทำโดยนางสาวณัฐฐา คำพบุตร โรงเรียนบ้านนามกุย กิจกรรมหมั่นแจกลูกสะกดคำ ดิฉันได้ออกแบบกิจกรรมเที่ยวกาญจนบุรี โดยมีแนวคิดมาจากความถดถอยทางการเรียนรู้ เรื่องการอ่านออกและเขียนได้ สะกดคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ผ่านมา จึงได้นำปัญหาดังกล่าวมาแก้ไขด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Unplugged Coding โดยมีลำดับและขั้นตอนที่ไม่สามารถข้ามได้ ซึ่งสอดคล้องกับกระบวนการของ Unplugged Coding ยิ่งไปกว่านั้น จึงได้สอดแทรกการเรียนการสอนแบบ Active Learning จากบริบทพื้นที่ของโรงเรียน ชุมชน โดยมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ จึงได้นำมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมนี้ กิจกรรมเที่ยวกาญจนบุรี จะช่วยให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อ่านออกและเขียนได้ สะกดคำได้อย่างคล่องแคล่ว ตลอดจนได้เรียนรู้คำสั่งในการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย อีกทั้งยังปลูกฝังให้นักเรียนช่วยกันปกป้องแหล่งท่องเที่ยวไม่ให้ถูกทำลาย และรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ตลอดไป ตัวชี้วัดการเรียนรู้ในกิจกรรมนี้ ท 4.1 ป 2/1 บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทย ท 4.1 ป 2/2 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ ว 4.2 ป 1/2 แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพ สัญลักษณ์ หรือข้อความ สาระการเรียนรู้ การแสดงขั้นตอนการอ่านเขียนสะกดคำโดยใช้สัญลักษณ์ลูกศร 4 รูปแบบได้แก่ ซ้าย ขวา ขึ้น และลง จุดประสงค์ 1. นักเรียนบอกหลักการเขียนสะกดคำได้ 2. นักเรียนอธิบายขั้นตอนการสะกดคำโดยใช้คำสั่งการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้ 3. นักเรียนเขียนสะกดคำได้ 4. นักเรียนเขียนลำดับขั้นตอนเส้นทางการสะกดคำโดยใช้สัญลักษณ์ได้ 5. นักเรียนเห็นประโยชน์ของการเรียนเรื่องสะกดคำด้วยภาษาโคดดิ้งผ่านการตอบถาม อุปกรณ์ 1. บัตรพยัญชนะ บัตรสระ บัตรวรรณยุกต์ 2. บัตรลูกศร ซ้าย ขวา ขึ้น และลง 3. ใบงานกิจกรรมเที่ยวกาญจนบุรี 4. ไวนิลตาราง 16 ช่อง
5 กระดานไวท์บอร์ด ปากกาไวท์บอร์ด
วิธีการเล่น 1. นักเรียนทบทวนเรื่องสระการแจกลูกสะกดคำ โดยต้องเรียงลำดับการสะกดคำ คือ พยัญชนะ สระ ตัวสะกด วรรณยุกต์ ตามลำดับจะเปลี่ยนลำดับการสะกดไม่ได้ 2. นักเรียนจับกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันจำนวน 3 กลุ่ม จากนั้นกำหนดหมายเลขของสมาชิกในกลุ่ม 3. นักเรียนแต่ละคนวางแผนเส้นทางการสะกดคำ เพื่อหาคำที่ได้คะแนนมากสำหรับการสะสมคะแนนในใบกิจกรรมเที่ยวกาญจนบุรี โดยใช้คำสั่งพื้นฐานคือ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง 4. นักเรียนหมายเลข 1 ทดลองเดินตามคำสั่งที่ตนเองเขียนไว้ 5. สมาชิกในกลุ่มร่วมกันพิจารณาคำสั่งของเพื่อนและการเดินตามคำสั่งของเพื่อนว่าถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องจะได้รับคะแนนสะสมแต้มตามจำนวนที่ถูกต้องเท่านั้น คำละ 2 คะแนน หากไม่ถูกต้องสมาชิกจะต้องช่วยกันแก้ไขและจะได้รับคะแนนเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น 6. สมาชิกหมายเลขอื่น ๆ ปฏิบัติกิจกรรมตั้งแต่ข้อ 4 ถึงข้อ 5 7. เมื่อหมดเวลาในการทำกิจกรรม นักเรียนกลุ่มใดได้คะแนนมากที่สุด ในกลุ่มนั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัล ใบงานกิจกรรม การวัดและการประเมินผล 1. นักเรียนบอกหลักการเขียนสะกดคำได้ผ่านการตอบคำถาม 2. นักเรียนอธิบายขั้นตอนการสะกดคำโดยใช้คำสั่งการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้ผ่านการตอบคำถาม 3. นักเรียนเขียนสะกดคำได้ผ่านการทำใบกิจกรรม 4. นักเรียนเขียนลำดับขั้นตอนเส้นทางการสะกดคำโดยใช้สัญลักษณ์ได้ผ่านการทำใบกิจกรรม 5. นักเรียนเห็นประโยชน์ของการเรียนเรื่องการสะกดคำด้วยภาษาโคดดิ้งผ่านการถามตอบ สิ่งที่ได้เรียนรู้ 1. นักเรียนรู้จักและเข้าใจหลักการเขียนแจกลูกสะกดคำมากขึ้น 2. นักเรียนรู้จักขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างง่าย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนามกุยทุกท่าน ที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนนวัตกรรม 4 สเต็ป อ่านเขียนได้ด้วย Unplugged Coding จนประสบความสำเร็จ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมนี้จะมีประโยชน์ต่อหน่วยงาน โรงเรียน หรือผู้ที่มีความสนใจนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ขอบคุณค่ะ